เกมมาใหม่ที่ต้องบอกว่าโคตรจะน่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกมากๆเลยนะครับพี่การนี่ถ้าให้คะแนนก็ให้เป็น10เต็ม10เลยนะครับ
Enemy spotted.
เพื่อนช่วยหน่อยดิเฮ้ย โอ้โหนี่ตัวละครตัวนี้ต้องซื้อนะครับถึงจะได้มา ตราบใดที่ทีมเรายังตายไม่หมดครบ4คนเราก็ยังสามารถเกิดมาได้เรื่อยๆครับน้องๆไม่ต้องรอกันให้นานแล้วต่อจากนี้
Enemy spotted. Enemy squad wiped out.
ตายเลยแปลว่าตี้นี้หมดครับน้องๆมาเป็นตี้เลย
Unstoppable!
โอ้โหนี่แหละน้องๆบอกแล้ว คือคนจะมาแทบตลอดเลยนะครับน้องๆต้องคอยระวัง ต้องซ้ำนะครับน้องๆ เรียบร้อย เฮ้ยแชมป์ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Blood Strike เป็นเกมแนว shooting นะครับ Survival นะครับก็บอกเลยว่าเป็นเกมมาใหม่ที่ต้องบอกว่าโคตรจะน่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกมากๆเลยนะครับพี่การนี่ถ้าให้คะแนนก็ให้เป็น10เต็ม10เลยนะครับก็ถามว่าทำไมถึงให้10เต็ม10นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับมันมีนะครับโหมดนะครับทั้งหมดให้เราเล่นนะครับเหมือนกับเกมอื่น แนว shooting หรือว่าแนว Battle Royale นะครับก็คือการที่เราสามารถลงไปเอาชีวิตรอดนะครับอยู่กับทีมของเราทั้งหมด4คนและเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากบุคคลทั้งหมด100คนให้ได้นะครับเพื่อเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเพื่อจะชนะในแมตช์นั้นๆนั่นเองนี่คือโหมดนะครับการแข่งขันแบบกลยุทธ์นะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับจะเป็นแบบทีมแบ่งฝั่งข้างละ4ทีมนะครับแล้วก็ปะทะกันจนกว่าฝั่งตรงข้ามจะหมดไปนะครับเราก็จะชนะนะเราจะแข่งกันทั้งหมด4รอบใครได้4รอบก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับน้องๆแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับก็จะเป็นโหมดแบบทีมนะครับจับคู่อันนี้ก็จะเป็น แบบ 4v4 นะครับน้องๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวกลยุทธ์เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ ranking นะครับน้องๆส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการต่อสู้แบบ hotspot นะครับก็คือแบบสุ่มทีมนะครับไอ้สุ่มเขาเรียกว่าอะไรสุ่มการต่อสู้นะครับก็มีหลากหลายนะครับน้องๆก็จะมีให้เลือกนี่เลยตามที่พี่ให้น้องๆดูเลยนี่ เห็นป่ะมันจะมี3แผนที่นะครับให้น้องๆได้เลือกเนาะก็จะตามนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นป่ะสามารถเลือกได้นะครับมี2แผนที่นะหุบเขาร้างนะครับคาบสมุทรนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะไปสู้ในแผนที่ไหนนะครับน้องๆก็แล้วแต่น้องๆจะเลือกเลยนะครับตรงนี้นะฮะก็ในโหมดเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนสนามซ้อมนะครับอันนี้เนาะ เดี๋ยวพี่การวันนี้จะพาไปลงนะครับในโหมดนี้นะครับก็คือยุทธการนะครับแบบรอบคัดเลือกนะครับแข่งแบบกลยุทธ์ก็คือ100คนเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันสนุกตรงไหนและเพราะอะไรพี่การถึงบอกว่าเกมนี้นะครับให้10เต็ม10เลยนะครับก็ เบื้องต้นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะก็เราสามารถเอาอาวุธมาถือได้นะครับ แบบนี้นะครับ โดยการกดไปที่ไอ้กล่องตัวนี้นะครับน้องๆนี่กล่องตัวนี้ กดไปปุ๊บนะครับ เราก็จะมีอาวุธขึ้นมานะครับ เป็นเซต1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อน้องๆอยากจะใช้เซตไหนก็ให้น้องๆสามารถแตะไปที่รูปดาวตรงนี้เลยนะครับน้องๆดาวเล็กๆ ตรงนี้นะจิ้มไปปุ๊บตัวละครก็จะถืออาวุธนั้นทันทีเลยเห็นปะแบบนี้เลยนะครับน้องๆชอบอันไหนก็ลองคลิกขึ้นมาถือดูนะครับ นี่ แตะไปแบบนี้นะครับ เห็นปะมันก็จะถือเลย นี่แหละน้องๆ เราก็จะเอาอาวุธนี้นะครับ ไปลงสู่สนามรบได้เลยนะครับน้องๆ โดยการซื้อผ่าน AirDrop หรือว่าไปเก็บจาก AirDrop นะครับ ปืนใน AirDrop เราจะได้ปืนแบบนี้นะครับ แบบที่เราใช้ ถือเข้าไปนะครับน้องๆ ก็ตามที่น้องๆเห็นนี่เลยนะ ความแรงไม่มีนะครับ มีแต่ความนิ่งหรือว่าอะไรพวกนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะแต่งได้แค่สไตล์นะครับของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวละครทั้งหมดก็จะมีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวพี่การจะพาน้องๆไปดูแล้วกันเนาะว่ามีตัวละครตัวไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับน้องๆ กดเริ่มเกมไปเลยปุ๊บ เดี๋ยวจะไปอธิบายรายละเอียดต่างๆ ภายในเกมด้วยนะครับน้องๆ เริ่มต้นมานะครับ เราเมื่อเข้าไปในแผนที่แล้วนะครับ เราก็จะไปอยู่ในทีมนะครับที่ทางตัวเกมได้สุ่มไปให้นะ หรือว่าน้องๆไม่อยากสุ่มก็กดไปคนเดียวก็ได้นะครับน้องๆ รอสักครู่รอบดึกอาจจะจับคู่ติดยากนะครับ เพราะว่า มันเป็นการจับคู่แบบ แทบจะบอกว่าคนเกือบทั้งหมดก็ว่าได้นะครับ ในแผนที่นะ เพราะว่าพี่นะครับไม่เคยเจอบอท <laughs> คือพี่ก็ไม่รู้อ่ะแบบเหมือนพี่จะเจอคนตลอดเลยนะ เพราะว่ามันตึงมากอ่ะน้องๆ นี่นะครับตัวละครก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะครับ นี่เพิ่งเปิดใหม่นะ เกมเพิ่งเปิดใหม่ก็จะมีตัวละครให้เราเลือกทั้งหมด 10 คน อยู่ที่น้องๆเลยนะครับ ว่าจะเลือกตัวไหนนะฮะ แล้วแต่เลย พี่การก็จะขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับแม่สาวแก๊สพิษนะครับ เมื่อเลือกเข้ามานะครับ ตัวเกมก็จะพาเรามาตรงนี้เลย น้องๆ รอนะครับที่จะเข้าไปสู่สนามรบนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนของเราก็พร้อมแล้วนะ เพื่อนเป็น เบอร์สีเหลืองเป็นคนนำโดดนะครับน้องๆ เราเป็นผู้ตามเนาะ ก็สำหรับเกมนี้บอกเลยว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนฮะน้องๆ ข้อดีของเกมนี้ก็คือกรณีที่เราพลาดพลั้งหรือว่าเสียชีวิตลงไปนะครับ เพื่อนนะฮะ จะสามารถ ทำให้เราเกิดได้โดยที่ ทีมของเรายังตายไม่หมดนะครับ ย้ำอีกทีว่ายังตายไม่หมดนะ ในกรณีที่ทีมเรานะครับพลาดพลั้งนะครับ เกิดเสียชีวิตหมด เราถึงจะโดนตัดออกจากแมปนะครับ แต่ถ้าเราตายไม่หมด เราก็ยังสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะ
Head to the target.
ตอนนี้เหมือนว่าลงมามีคนหรือเปล่า แล้วก็กระโดดกลางร่มได้นะครับ เหมือน Call of Duty เลย บรรยากาศใช่เลยน้อง บรรยากาศนี่แบบ Call of เลยอะน้องๆ อันนี้คือแผ่นภารกิจนะครับ ไอ้สีม่วงๆเนี่ยภารกิจนะครับ เมื่อเรากดนะครับ เฮ้ยเฮ้ย นั่นไง
Taking fire! Enemy spotted!
เพื่อนช่วยหน่อยดิเฮ้ย โอ้โห นี่ตัวละครตัวนี้ต้องซื้อนะครับ ถึงจะได้มา บ่าเอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ยปืนเขาแต่งด้วยน้อง ปืนนี่ก็จะมีเกรดตามต่างๆกันไปนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3เกรดนะ เกรดสีน้ำเงินไอ้สีขาว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง โอ้ยตีนี้เดือดว่ะ ไม่ใช่ตีพี่นะ นั่นไงน้องเขาลงมาแล้ว ว่าเอ้ยทำไมคนมันลงมาเยอะจังวะ โอ้เฮ้ย มีเสียงปืนพี่การขอตั้งค่าก่อน ข้างบนครับน้องๆ
Toxic grenade in play.
Headshot ไปดิ โอ้เฮ้ย ไม่ไหวมั้งเดือดเกิน พี่การขอตั้งค่าก่อนน้องๆ เป็นเซต2โอเค ไม่งั้นพี่การ ยิงไม่ถนัด โอเคครับน้องๆตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือตู้นะครับที่เราใช้ซื้อของเนาะ ถ้าเราจะซื้อของก็สามารถซื้อได้เลยนะโอกาสที่เขาจะลงซ้ำมาเอาของนะครับมีสูงเนาะ เพราะอย่างที่พี่บอกครับ คือเกมนี้นะครับมันถ้าตายไม่หมดตี้นะเขาสามารถลงมาซ้ำได้เรื่อยๆนะเพราะมันไม่มีการคัดออกนะครับน้องๆมันมีแค่ติด cooldown นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวพี่จะซื้อเป็น เกาะนะครับนี่ เป็นยาอัปเกรดชุดเกราะเนาะ โอเค ตอนนี้ชุดเกราะพี่การก็เป็นระดับสีม่วงแล้วนะครับตามที่น้องๆเห็นเลยเห็นปะแถบสีม่วงนะครับด้านบนเนาะ ด้านที่ชื่อเราด้านล่างนะครับเห็นปะ เราก็จะ แบบนี้ก็คือเกราะเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เราสามารถซื้อหรือว่าเก็บได้ตามแผนที่ต่างๆนะครับตัวอัปเกรดเกราะของเราอะนะ ระแวงฮะ <laughs> เฮ้ย airdrop เพื่อนเรียก airdrop มาหรือเปล่าหรือว่า airdrop ธรรมชาติไปเลยครับ พี่จะไปเอาปืน ที่เราแต่งนะครับไว้มาใช้เราจะเก็บได้จาก airdrop นี่แหละน้องๆ แต่ต้องระวังคนด้วยนะ เพราะคนอื่นเขาก็จ้องจะเก็บเหมือนกันเอ้ยเหมือนเพื่อนโดนยิงน้อง นี่น้องๆเราสามารถเลือกเซต1เซต2เซต3ได้นะครับ
Weapon here.
บอกเลยว่าเราสามารถเลือกเซตได้นะครับน้องๆ reload กระสุน พร้อม เข้าปะทะ มีเสียงปืน เพื่อนยิงตายไปแล้วน่าจะเป็นตี้เดิมนะครับ
Enemy spotted. Enemy squad wiped out.
ตายเลยแปลว่าตี้นี้หมดครับน้องๆ กรณีแบบนี้แปลว่าหมดแน่นอนครับน้องๆ
Weapon here. Enemy spotted.
บ่าเอ้ยเกือบโดนหลังหักไปแล้ว
Mega kill!
โอ้โห โอเค ต้องมีปืนแบบระยะประชิดไว้ติดตัวสักหนึ่งกระบอก เผื่อไว้ชาร์จน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเขายิงพี่ มาเป็นตี้เลย
Unstoppable!
โอ้โหนี่แหละน้องๆบอกแล้ว คือคนจะมาแทบตลอดเลยนะครับน้องๆต้องคอยระวัง คืออย่างที่พี่แจ้งไว้ครับเขาไม่กลัวที่จะพลาดพลั้งอยู่แล้วครับน้องๆ
Enemy spotted.
อย่างที่พี่บอกครับเขาไม่กลัวพลาดอยู่แล้วน้องๆเพราะว่าในกรณีที่เขาพลาดอ่ะเขาสามารถกลับมาเกิดได้ไง โอ้โหอันตรายจัดท่านผู้ชม กระสุนเหลือ30นัด อย่างที่พี่แจ้งไว้ครับคือ เขาสามารถมาเกิดได้ตลอดนะในกรณีที่ทีมเขา ยังเสียชีวิตไม่หมดนะครับน้องๆ ต้องระวังนะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยในเรื่องนี้ สำคัญสุดๆการแยกออกจากทีมไม่เป็นผลดีนะครับน้องๆอันตรายนะพี่บอกเลยอาจจะตายได้โดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปข้างบนฮะ เฮ้ยมีเสียงลูกซองยิงข้างล่าง คือพี่ต้องการกระสุนมากตอนนี้ นี่ไง ซื้อกระสุนก่อนครับท่านผู้ชม กดไปที่รูป เอาเฮ้ยพี่ซื้อไม่ได้หรอ อ๋อมันบังโอเคซื้อกระสุนก่อน เอาละกระสุนพร้อม กระโดด ล่อน ฮะ เหมือนได้ยินเสียง ด้านบน ไปรวมกับเพื่อนดีกว่าอันตรายอยู่คนเดียวอาจจะโดนลุมได้นะครับน้องๆ โอ้ยขอไปครับ เก็บยาก่อน โอเค ระแวง <laughs> เฮ้ยแต่ airdrop ลงใหม่พี่การสามารถไปเก็บ airdrop ได้ เราไปเก็บ airdrop แล้วก็เอาปืน ใน airdrop มาใช้ได้นะครับน้องๆเพราะว่าเราสามารถหยิบปืนนะครับตามที่เราเซตไว้ได้หยิบมาใช้ได้เลย ได้แต่ก็เสียวคนอยู่นะ <laughs> พี่เคยวิ่งวิ่งแบบนี้น้องแล้วโดนลุมอ่ะประจำอ่ะ แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็นพื้นที่เปิดไง ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เปิดไง
Weapon here.
พี่เก็บไปแล้วว่ะกล่องเนี้ย พอเป็นพื้นที่เปิดนะครับเราโดนลุมนี่ไม่ต้องหวังรอด ตุยแน่นอน <laughs> ตุยแน่นอน เฮ้ยน้องคนเอาเงาเราแม่งหลอน <laughs> เงาพี่เอง <laughs> เงาพี่เอง แล้วเพื่อนเราทำไมไม่เข้าวงวะ เข้าไปล้อมใครอ่ะ ไม่เข้าวงเหรอ เพื่อนไม่เข้าวงไปแล้ว <laughs> บอกในภาพสวยมากแถมไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับเกมนี้น่าเล่นสุดๆบอกเลยให้10 เต็ม 10นะครับแล้วน้องเห็นคนที่เราแบบสังหารไปที่เขาลงมาบวกๆน่ะไม่ต้องกลัวฮะน้อง เดี๋ยวเขาก็ได้เกิดใหม่ครับน้องๆคือถ้าเขาตายไม่หมดตี้นะครับเรายังสังหารเขาไม่หมดทุกคนในตี้เขาอ่ะเขาเกิดได้ตลอดนะ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้นะครับเขาจะเกิดได้อยู่ตลอดเลย นี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับเฮ้ยนั่นนั่น
Enemy spotted.
เฮ้ยคนนี้มาคนเดียวฮะน่าจะเหลือตัวสุดท้าย
Godlike.
แล้วก็ตัวละครนะครับน้องๆแต่ละตัวละครจะมี skill ความสามารถที่แตกต่างกัน อ้าวอันนี้หลุดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้น่าจะหลุดนะครับ
Godlike.
แต่ละตัวละครนะครับจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับน้องๆอยู่ที่ความสามารถของแต่ละตัวละครด้วย
Weapon here.
ดังนั้นเวลาที่เราเลือกตัวละครมานะครับมีส่วนสำคัญกับทีมมากๆ บ้าเอ้ยตกใจเสียงเท้าเพื่อน เฮ้ยน้องมีคนยิงพี่ โอ้ยคนนี้อัปเกรดเกาะมา
Godlike.
บ้าเอ้ยแล้วเพื่อนไม่เห็นหรือไงปะ ไอหมอนี่ก็ยิงแต่เรา ข้างหลังมีเสียงปืนปะทะกัน
Enemy spotted. Godlike.
บ้าเอ้ย ต้องซ้ำนะครับน้องๆถ้าไม่ซ้ำ
Godlike.
บอกก่อนนะถ้าไม่ซ้ำ เขาก็จะชุบขึ้นมาใหม่นะครับน้องๆเพราะมันมีเข็มนะครับที่สามารถใช้ชุบตัวเองได้30 คน 19 ทีม เฮ้ย
The safe zone has been redefined. Godlike.
สามบอกเลยครับ นู่นนู่นนู่นน้อง
Enemy spotted. Target eliminated. Godlike.
ต้องไปซ้ำต้องไปซ้ำ พี่บอกเลยถ้าไม่ซ้ำนี่เขาจะฉีดเข็มฟื้นตัวเองได้ฮะ โอเคเพื่อนซ้ำให้แล้ว ถ้าเขาฟื้นมานี่บอกเลยว่าลำบากแน่ โอเค ตอนนี้เกาะของเราก็อัปเกรดเต็มแล้วนะครับเห็นปะมันจะเป็นสีเหลืองนะครับน้องๆ เมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะครับเกาะเราก็จะอัปเกรดด้วยนะครับจาก ไอเทมที่เราได้จากศัตรูนะครับจากการสังหาร เฮ้ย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 ไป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 
Loadout airdrop incoming.
ปะทะกันอยู่ด้านหน้า
The safe zone is shifting.
14 คน 5 ทีม อยู่ที่สูงได้เปรียบ อาจจะอยู่ด้านบนนะครับด้านบนอุโมงค์นี้นะ ต้องระวังนะครับน้องๆ เหมือนเพื่อนจะเจอ อย่าประมาทนะฮะ ตุยได้เหมือนกันนะ <laughs> ไอ้เงียบๆเนี่ยพี่บอกเลยอันตรายนะครับเหลือ10 คนน่ะ เงินเรามี 8,000 ซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย 8,000 สามารถซื้อ ไม่ซื้ออะ <laughs> ลงไปดีกว่าครับ โหฝนตกพายุเข้า อย่าประมาทนะครับน้องๆไม่ใช่แบบเห็นคนเหลือน้อยแล้ว กระโดดแบบโหมไป พี่บอกเลยไม่ดีนะ
The safe zone has been redefined.
ต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว คืออย่างที่พี่บอกครับมีโอกาสที่จะเจอคนตลอดเวลาพยายามเกาะกลุ่มกันไว้นะครับน้องๆ เพื่อที่แบบจะได้ช่วย support กันนะครับนี่ชอบท่าแบบสไลด์ขึ้นมาก เราต้อง support กันอยู่ตลอดนะครับเหลืออีก3คน เฮ้ย
The safe zone is shifting.
เสียงปืน
Enemy spotted. Target enemy spotted. Taking fire! Double kill. Godlike.
เรียบร้อยไหม เหลือคนเดียวน้องๆ เรียบร้อย เฮ้ยแชมป์ครับท่านผู้ชม สวยจัดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมModern Stick นะครับบอกเลยเอ้ย Modern Strike นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่ พี่ให้10เต็ม10เลยนะครับน้องๆมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโคตรมันเลยนะฮะก็ถ้าน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับพี่การฟันธงแล้วก็การันตีเลยนะครับว่าเกมนี้คือที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมแนว shooting นะครับแนวยิงนะแนวสงครามนะครับน้องๆบอกเลยว่าจะทำให้น้องๆนะครับ สนุกไปกับ เกมนี้อย่างแน่นอนนะครับปกตินะเวลาเราเสียชีวิตนะครับเรานี่อยากให้เพื่อนแบบรีบตุยๆตามเราไปเร็วๆเลยแต่สำหรับเกมนี้นะครับในกรณีที่เรานะครับ เสียชีวิตพี่บอกเลยว่าอุ้ย rank up โอ้โหแจ๋ว rank up แล้วนี่ในกรณีที่เรานะครับเสียชีวิตพี่เชื่อนะครับน้องจะลุ้นให้เพื่อนรอดเพราะถ้าเพื่อนไม่ตายเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งนะครับน้องๆก็นี่แหละครับเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่โคตรน่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวละครเดี๋ยวพี่การจะมาทำคลิปให้นะครับว่าแต่ละตัวละครมีความสามารถอะไรบ้างนะครับน้องๆก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับยังไงก็รีบๆโหลดกันมานะครับแล้วมาเล่นกันเอาชีวิตรอดไปด้วยกันและไปเป็นแชมป์ด้วยกันนะครับน้องๆและคุณพี่แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับโหลดมานะสนุกดีเอาจริงโหลดเลยเชื่อพี่ไม่เหงาแน่นอนบู๊ทั้งเกม มาเลยรออยู่